ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดังคุงพร้อมแล้วไปชมกันเลย หมาโดนนี่กูเทพสไนเอ้ยสไนก็เฮียละปืนกดมาโป้งเรียบร้อยครับแตก <laughs> ไอ้เหี้ยแตกเลยว่ะ นึกว่าจะดาวแตกผมใส่โอ้โหกูแตกด้วยเลยเนี้ย ขอโทษเอ้ยเพื่อนช่วยหน่อย เพื่อนกูยิงมันตายแล้วมาช่วยกูหน่อย ตีมันเหลือ2คนแล้วตีเรายังเหลือ3คนอยู่เอ้ย4คนอยู่มา thank you เพื่อนขอบคุณมาก โอ้โหควันขโมงโฉงเฉงเหมือนปิ้งไก่อะไรนั้นเนี่ยเหมือนกำลังแบบอยู่ใน โรงปิ้งไก่แล้วเราโดนปิ้งอยู่โอ้ my god มาฮิวตัวเองก่อนนะฮะเดี๋ยวตายนะ มาวงบีบวงบีบ ไปเพื่อนขึ้นรถ เราต้องไปทำภารกิจต่อ เดี๋ยวนะเพื่อนไปไหนกันวะ เฮ้ย โอ้กูหลงแล้วเนี่ย เพื่อนมันไปคนละทิศคนละทางไปหมดเลย เดี๋ยวเรารอเพื่อนมากันก่อนนะฮะเนี่ยเราต้องไปวงนี้นะฮะไม่งั้นวงบีบเราตายก่อนนะฮะ ไปเอาไปครับ เพื่อนขึ้นรถ ขึ้นรถขึ้นรถเร็วเร็วเร็วขึ้นรถมา Come on baby มากูแง้นไรสัตว์ เพื่อนแม่งสนุกเลยแม่งขับแทนผม <laughs> อะไรเนี่ยมีคนนั่งซ้อนหลังมา2คนด้วยนะฮะแล้วก็ปากคุณปากจระเข้สวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับคุณขับรถมาแล้วกี่ปีครับ ทำไมคุณถึงขับได้เถื่อนขนาดนี้ โอ้โหท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยครับวันนี้ฝนไม่ตก พยากรณ์อากาศดีมาก โอ้โหวิวดีมากครับกระจกรถไม่มีนะฮะ ไป โอ้โหขับเร็วจัดขับเร็วจัดโอ้โหทะลุถนนด้วยนี่เป็นไงครับมีขับทางลัดด้วยนะ คุณหน้ากากจระเข้ของเรา เฮ้ยมีใครแถวนี้เปล่าผมขอซูมดูก่อนไม่มีโอเคเรียบร้อยทางเคลียร์มากเพื่อนไปต่อได้ โอ้โหนี่นั่งกัน4ตี4โอ้ยไอ้เหี้ยรถเกือบคว่ำไอ้สัตว์โจรเสาไฟฟ้ามึงขับอะไรของมึงเนี่ย โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในวงแล้วนะ ไม่ต้องห่วงอะไรอีกต่อไป ลงเนี่ยแหละเพื่อนลงแล้วกูไปไหวแล้วกูเมารถไอ้สัส มาตอนนี้นะก็อยู่บนรถกันอีกเช่นเคย ตอนนี้เราเจ็บนะฮะเพราะเนื่องจากเราโดนระเบิดนะครับผมตอนนี้เพื่อนเราก็ ขับรถไปแล้วนะฮะแต่ผมกับไอ้หน้ากากจระเข้มานั่งข้างหลังแทนนะครับแล้วปล่อยให้ไอ้คนข้างหน้าขับแทนนะฮะ เนื่องจากผมเมารถนะฮะนั่งข้างหน้าไม่ได้โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่าแล้ว โอ้ยเจะปึ๊บปึ๊บดิฟโอ้โหคนนี้แม่งดิฟได้ด้วยว่ะเยโดโกเทพ อย่างเทพเลยว่ะเทพจัด มีดิฟรถด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเอาเฮ้ย อ๋อขับเข้าวงกูนึกว่าขับออกนอกวง <laughs> ตกใจหมด เมารถเนี่ยแหละนี่คือสาเหตุของการเมารถนะฮะเป็นแบบนี้โอ้ยโอ้ยรถลอยได้เยอะ โอเคตอนนี้เราก็หิวเลือดแล้วนะฮะเลือดแล้วก็พอสมควรแล้วเลือดได้พอสมควรแล้ว โอ้ยเชี่ยชนต้นไม้ อ้าวเพื่อนลงไปแล้วหนึ่งคนนะฮะเพื่อนลงไปไหนอะเพื่อนมึงไม่ขึ้นมาล่ะอ้าวไอ้ที่นี่ก็ขับเลยไปเลยไอ้เพื่อนมึงทิ้งเพื่อนไปไว้คนหนึ่งอะ ไอ้มึงลืมเพื่อนไปคนหนึ่งแล้วเพื่อนไอ้เหี้ยมึงลืมเพื่อนไปคนหนึ่งแล้วน่ะ ขับมันจะขับกลับไปรับเพื่อนปะวะ ไอ้เหี้ยมันไม่กลับไปรับด้วยวะไอ้เหี้ยแม่งไปเลยไอ้เหี้ยแม่งไปเลยวะ อ้าวเฮ้ยเพื่อนมึงจะขับพากูไปไหนเนี้ย ไอ้เหี้ยทิ้งไอ้เบอร์2ไว้ตรงนั้น กูก็ลงรถไม่ได้ด้วยนะลงเจ็บโอเคลงได้ละ โอเคตรงนี้มีใครหรือเปล่านะไม่มี โอเคเอาย้ายรถเหรอ จัดไปเพื่อน นี่รถเท่รถเท่รถแบบแมดแม็กนะแมดแม็ก นี่นั่งข้างหลังได้ด้วยอย่างเท่ กูเสียวหล่นไว้เหี้ยแบบแม่งขับแรงเกินเร็วเกินไปแม่งล่วงเลยเนี่ย ไม่มีอะไรยึดเกาะเลยเว้ย โอ้โหขับเร็วขนาดนี้ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่กูล่วงไปนานแล้วนะเนี่ย ไปเพื่อนมึงขับเร็วขนาดนี้กูก็ยิงใครไม่โดนเหมือนกันนะ เฮ้ยเดี๋ยวมึงขับไปไหนเนี่ยเฮ้ยเพื่อนมึงจะขับออกนอกวงแล้ว ไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ยมันขับออกนอกวงแล้วผมจะกระโดดลงก็ไม่ได้ถ้าโดดลงนี่เจ็บนะโอเค เฮ้ย ดูดีว่ามันจะไปไหน เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเฮ้ยมันขับออกนอกวง เอ้าเฮ้ยกูก็บ้ายอบ้าจี้ไปกับมันเนาะเห็นที่กูจะกระโดดลง เอาดูมันจะพาผมไปตายหรือเปล่าเนี่ย อ๋อเปลี่ยนรถเหรอ อ๋อมีเปลี่ยนรถด้วยว่ะ <laughs> มาเดี๋ยวผมขับเอง อ้าวเฮ้ยไปนั่งหลังทั้งคู่ไอ้สัส มาเดี๋ยวผมขับเองมาไปเพื่อนกลับเอ้า ไอ้เหี้ยขึ้นผิดฝั่ง <laughs> ขึ้นรถผิดฝั่งไอ้เหี้ยนึกว่ารถประเทศไทยไป กลับวงกันเถอะเพื่อนแล้วมึงพากูมาขนาดนี้เพื่ออะไรวะเนี่ย ไปครับตรงนี้อากาศแจ่มใสบ้าง EP นี้แล้วนั่นจะขับรถมาประมาณเกือบเกินครึ่งคลิปแล้วมั้งเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยมานี่ skill การขับรถของผมไม่มีสองร่องใครนะครับเนื่องจากเล่นเกมขับรถไปเยอะมากเลยนะฮะ เล่นแต่เกมขับรถนะมา นี่เป็นไง โถธรรมดาที่ไหนนี่ drift โชว์ drift โชว์ โอเคตอนนี้เราก็น่าจะอยู่ในเขตปลอดภัยแล้วนะครับผม ไม่มีใครมาเอาเร็วเพื่อนมานั่นแหละขึ้นมาให้ครบ แล้วเบอร์2ไปไหนวะนะเบอร์2ทำอะไรอยู่ตรงนั้นวะนะเบอร์2เหงาอยู่คนเดียว ไปเข้าบ้านฟาร์มของ ตาม step โอ้ยเพื่อนเราเห็นแล้วนั่นไงมันอยู่ตรงนั้นกันน่ะเรายิงรถมันระเบิดแล้วแต่คนมันลงรถทันไง แม่งลงรถแม่งแอบอยู่แถวๆนี้แหละเพื่อนเราตายไปแล้วหนึ่งคน สองคน โอ้ยไปตายเถอะ โอ้โหรถระเบิดชิบหายแล้วกูว่าแม่งโดนระเบิดแน่เลยว่ะอยู่แถวๆนี้ไม่น่าปลอดภัยอ่ะ เฮ้ยแล้วมันแอบไปไหนกันวะ เชี่ยไม่ใช่ว่าแม่งปาระเบิดเข้ามาในนี้นะชิบหายตายคู่เลยนะเว้ยเพื่อน เฮ้ยโอ้โหไม่เชี่ยแม่งยิงหัวกูแม่งเอ้ยดาวเลย มันแอบอยู่เพื่อนเพื่อนช่วยกูก่อนมึงช่วยกูก่อน ช่วยกูก่อนเพื่อนมึงช่วยกูก่อนเร็ว ก็ดีมากปาระเบิดควันแล้วช่วยผม เร็ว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 อีก6วิ5วิ4วิ3วิ2วิ1โอ้ยเหี้ยระเบิดไอ้เหี้ยโดนระเบิดตายแม่งเอ้ยกูยังไม่ทันทำอะไรเลย หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายและอย่าลืมแชร์เป็นเพื่อนรับชมด้วยล่ะ